จ่านเซียนบทที่ เก้าสิบสาม ตอนที่ เก้าสิบสาม เพื่อยุติข้อพิพาทลองทดสอบบางอย่างดู ศูนย์เก้ามียะสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าคำพูดเหล่านี้ของผู้นำวังได้กำหนดตำแหน่งพิเศษของลานอย่างดูร้ายที่สองในอนาคตแล้ว นอกจากคนที่หยางเจินพามากับเขาแล้ว หากมีใครต้องการเข้าไปในลานอย่างอันดูร้ายที่สองในอนาคต อันดับแรกเขาจะต้องสร้างบุญก่อนที่จะได้รับอนุญาตนี้ โดยธรรมชาติแล้วหยางเจินจะไม่ปล่อยให้ห้องสำหรับเจ้านายวังเพียงเท่านั้น จูเฉินเปาก็ต้องการที่พักเช่นกันเช่นเดียวกับหัวหน้าหอบังคับคดี หัวหน้าหอการต่างประเทศและนายหอคนปัจจุบันของหออย่างดูร้าย เนื่องจากมันเป็นที่รู้จักในชื่อลานอย่างดูร้ายที่สองไม่มีเหตุผลใดที่เจ้านายของห้องของดูร้ายอย่างจะไม่มา หากคนเหล่านี้จับตาดูพวกเขาลานอย่างดูร้ายที่สองจะไม่มีการรบกวนครั้งใหญ่ในอนาคตสำหรับ Hall Master of the Luminous Moon Hall เขาไม่ได้อยู่ในสมาธิไตร่ตรองถึงความผิดพลาดของเขาเหรอดังนั้นหลังจากที่เขาออกมาหยางเฉินสามารถแสร้งทำเป็นลืมเขาได้ใครจะพูดอะไรเลียงเชามิ่งจะไรยังไอจริงๆถึงวิ่งไปหารุ่นน้องและเรียกร้องอะไร เส้นเลือดวิญญาณใต้ดินที่เพิ่งสร้างใหม่เป็นเส้นวิญญาณที่ได้รับการปรับปรุงโดยแก่นวิญญาณนับแสนดังนั้นผู้คนที่ลานอย่างดูร้ายที่สองจึงมีความสุขมากจนพวกเขาไม่รู้จะพูดอะไรด้วยซ้ำภายใต้คำแนะนำของเกายูทุกคนพบห้องที่ได้รับมอบหมายและหลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็รีบฝึกฝนก่อนหน้านี้ทุกคนยุ่งกับการสร้างวิลล่าแต่ตอนนี้พวกเขาสามารถสัมผัสกับเส้นชีพจรวิญญาณได้ สำหรับหยางเฉินเขาสามารถสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนได้หลายครั้งติดต่อกันทุกคนรู้สึกขอบคุณหยางเฉินอย่างสมบูรณ์ถ้าไม่ใช่เพราะหยางเฉินคงไม่มีใครสามารถได้รับสถานที่ที่ดีสำหรับการฝึกฝนแม้แต่คนรับใช้ของพวกเขายังได้รับผลประโยชน์ที่ดีกว่าที่คนส่วนใหญ่ในวังอย่างบริสุทธิ์มี เมื่อเห็นว่าทุกคนลงหลักปักฐานเรียบร้อยแล้วหยางเฉินรู้สึกพึงพอใจนี่เป็นของขวัญชิ้นแรกที่เขามอบให้เจ้านายของเขาซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมการบ่มเพาะที่โดดเด่นนี่เป็นฐานที่มั่นแห่งแรกของเขาในการแก้แค้น Greatest Heaven Sect กระต่ายเจ้าเล่ห์มีโพรงอยู่สามโพรงนี่เป็นโพรงแรกของเขาในวังเพียวอย่าง The Greatest Heaven Sect ไม่ใช่นิกายเล็กๆแต่เป็นสาขาย่อยของนิกาย Deep Heaven Sect ของโลกอมตะพูดตามตรงคือเป็นรากฐานของนิกาย Deep Heaven Sect ซึ่งอาจถือเป็นหนึ่งในพลังหลักในศาลสวรรค์ต้องการที่จะจัดการกับมันเพียงลำพังเป็นไปไม่ได้หยางเฉินต้องการรวบรวมพลังทั้งหมดที่เขาสามารถทำได้จากนั้นเขาจึงจะสามารถทำภารกิจนี้ให้สำเร็จได้ สำหรับการเข้านิกายเพื่อแสดงความเคารพต่อเจ้านายของเขาหยางเฉินได้ใช้เวลาของเขาไปแล้วถึงสิบปีตอนนี้เป้าหมายของหยางเฉินคือการทำให้เจ้านายของเขารับรู้ว่าแท้จริงแล้วรากวิญญาณแห่งไฟโดยกำเนิดของเธอไม่ได้โดดเด่นเท่ากับรากจิตวิญญาณแห่งน้ำหลังคลอดของเธอและเปลี่ยนการฝึกฝนของเธอเป็นวิธีการเพาะปลูกที่มาจากน้ำ นี่เป็นงานที่น่าเกรงขามการทำให้ผู้เชี่ยวชาญในเวทีจีเดนเลิกบ่มเพาะดั้งเดิมของเธอแล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้งด้วยวิธีบ่มเพาะของคุณสมบัติอื่นนั้นไม่ง่ายเลยเพียงแค่พูดคำเหล่านี้เขามั่นใจว่าแม้ว่าเจ้านายของวังจะสั่งเธอตอนนี้แต่เกายูก็ยังไม่เต็มใจที่จะฝึกฝนอีกครั้งสิ่งนี้ไม่เพียงต้องการให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นแต่ยังต้องการโอกาสที่เหมาะสมด้วย เห็นได้ชัดว่าเขาเพิ่งกลายเป็นศิษย์ของเธอดังนั้นตอนนี้จึงไม่ใช่โอกาสที่ดีแต่หยางเฉินก็อดทนและตั้งใจจริงดังนั้นแม้ว่าจะใช้เวลาสิบปีเขาก็ยังยินดีที่จะรอแม้ว่าเกายูจะไม่ได้เปลี่ยนไปใช้วิธีการเพาะปลูกแบบใช้น้ำแต่สักวันหนึ่งการเพาะปลูกแบบใช้ไฟของเธอจะไปถึงระดับยูเอ็นอิงดังนั้นในตอนนี้เธอจึงปลอดภัยและเขาไม่จำเป็นต้องกังวล ต่อจากนี้หยางเฉินรีบเข้าไปในตำหนักลับในตำหนักอย่างบริสุทธิ์และเริ่มกิจวัตรการอ่านหนังสือทุกวันอีกครั้ง เมื่อผู้นำวังกลับมาที่วังอย่างบริสุทธิ์เขาแจ้งให้ทั้งนิกายทราบทันทีเกี่ยวกับหยางเฉินที่เสนอแก่นแท้วิญญาณหนึ่งแสนให้กับนิกายสิ่งนี้ได้รับเสียงชื่นชมเป็นเอกฉันท์จากทุกคนเพราะทุกคนย่อมได้รับผลประโยชน์ดังนั้นใครจะไม่คิดยกย่องเขาด้วยวาจา ผู้อาวุโสที่ตำหนักลับก็ได้รับคำแนะนำจากราชสำนักเช่นกันดังนั้นเขาจึงมีมารยาทต่อหยางเฉินมากหลังจากที่ทั้งตำหนักอย่างบริสุทธิ์ได้รับข่าวว่าหยางเฉินประสบความสำเร็จในการปรับปรุงเม็ดเอพิชิตสวรรค์พวกเขาจำได้ทันทีว่าหยางเฉินได้อ่านอย่างถี่ถ้วนและเรียนรู้ทุกอย่างในตำหนักลับของคฤหาสน์เก้าปฐพีจากตัวอย่างนี้การมาที่ Hidden Pavilion ของเพียวหยางพาเลสเป็นเรื่องธรรมชาติ หลังจากปฏิเสธเจตนาดีของผู้อาวุโสอย่างสุภาพในการแนะนำหยางเฉินผ่านทัวร์รอบๆตำหนักลับหยางเฉินก็เริ่มเที่ยวชมตำหนักลับด้วยตัวเองศาลาลับภายในพระราชวังอย่างบริสุทธิ์แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากคฤหาสน์เก้าปฐพีมันใหญ่กว่าอย่างน้อยร้อยเท่า คฤหาสน์เก้าปฐพีมีแผ่นหยกนับแสนชิ้น แต่ที่นี่มีมากกว่าสิบล้านแผ่น ศิลปะทั้งสี่ ยา ทำนาย โหราศาสตร์ ทั้งหมดถูกรวมไว้ใบหยกทุกประเภทที่ใครๆก็นึกถึงอยู่ที่นั่นยิ่งไปกว่านั้นไม่มีใครสามารถดูใบหยกที่พวกเขาต้องการได้ บันทึกบางอย่างเกี่ยวกับภูมิศาสตร์และประวัติโดยย่อของสถานที่หลายแห่งในทุกทิศทุกทางมีให้สำหรับทุกคน แต่ใบหยกเกี่ยวกับการปรุงยาวิธีบ่มเพาะการปรับแต่งเครื่องมือการสร้างคาถาและอื่นๆจะถูกยกเลิกก็ต่อเมื่อมีการเพาะปลูกที่เกี่ยวข้องมิฉะนั้นเหล่าสาวกก็จะไม่สามารถอ่านได้ หลังจากเข้าไปแล้วหยางเฉินก็ตรงไปยังภูมิภาคที่มีการเก็บรักษาวิธีการบ่มเพาะไว้ ความลับห้าขั้นตอนของหยินและหยางของเขามีวิธีการเพาะปลูกเพียงไม่กี่วิธีที่เหมาะสำหรับการเพาะปลูกหลังจากขั้นตอนพื้นฐาน ส่วนวิธีอื่นๆยังคงเป็นวิธีการฝึกฝนชั้นจีแม้ว่าคุณลักษณะอื่นๆของเขายังไม่ถึงระดับพื้นฐานแต่หยางเฉินต้องการเตรียมวิธีการที่ลึกซึ้งสองสามอย่างสำหรับตัวเขาเองเพื่อห่อผ้าไหมก่อนที่ฝนจะตก ในชีวิตที่แล้วหยางเฉินมีสมาธิจดจ่ออยู่กับการบ่มเพาะคุณลักษณะแห่งไฟของตนเพียงอย่างเดียวและเพียงแต่ดูผ่านคุณลักษณะอื่นๆเท่านั้นดังนั้นความรู้ของเขาเกี่ยวกับคุณลักษณะอื่นๆจึงเป็นเรื่องที่น่าสมเพชมากขณะที่เขากำลังเข้าสู่ Hidden Pavilion ของเพียวหยางพาเลสเขาก็เหมือนคนจนที่เข้าไปในคลังดังนั้นหยางเฉินจึงไม่เจียมตัว ด้วยความลับห้าขั้นตอนของหยินและหยางที่อยู่ในมือใครในระดับจีดันหรือต่ำกว่าที่สามารถขัดขวางหยางเฉินได้ในพื้นที่ที่เก็บวิธีการเพาะปลูกหยางเฉินมองผ่านทุกส่วนทีละส่วนเพื่อหาขั้นตอนพื้นฐานหรือวิธีการเพาะปลูกระดับล่างด้วยการกวาดล้างการรับรู้ทางจิตวิญญาณของเขาเนื้อหาของวิธีการบ่มเพาะก็เข้าสู่จิตใจของเขาทันทีหลังจากนั้นเขาก็เริ่มวิเคราะห์ข้อดีและข้อเสียของพวกเขาทีละรายการ ด้วยประสบการณ์การบ่มเพาะของผู้ยิ่งใหญ่ผู้เป็นอมตะทองคำบวกกับประสบการณ์การบ่มเพาะของความลับหยินหยางทั้งห้าก่อนหน้านี้เขาสามารถวิเคราะห์ลักษณะของวิธีการบ่มเพาะเหล่านี้ได้ทันทีไม่ว่าพวกเขาจะเหมาะสมกับตัวเขาเองหรือไม่ไม่ว่าพวกเขาจะมีจุดบกพร่องแบบไหนหยางเฉินก็สามารถแก้ไขมันได้หากพวกเขาเข้ากันได้กับตัวเขาเองหยางเฉินก็บันทึกมันไว้ในใจของเขาทันทีมันเป็นผลจากความลับสามบริสุทธิ์นอกเหนือจากการปล่อยให้ความรู้แจ้งทางวิญญาณของเขามีมากกว่าคนอื่นความทรงจำของเขายังมากเกินกว่าคนอื่นอีกด้วย ภายในระยะเวลาสั้นๆสองวันหยางเฉินได้บันทึกวิธีการฝึกฝนหลายร้อยวิธีหลังจากการบ่มเพาะของเขาเพิ่มขึ้นไม่เพียงแต่พลังวิญญาณของเขาจะเพิ่มขึ้นแม้แต่ความสามารถในการอ่านใบหยกก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก หยางเฉินจะอยู่ที่ตำหนักลับเป็นเวลาสองชั่วโมงทุกวันและเมื่อหมดเวลาเขาจะจากไปทันทีหลังจากกลับมาที่ลานอย่างดุร้ายที่สองเขาหมุนเวียนความลับหยินและหยางทั้งห้าขั้นตอนและปรับปรุงกล่องดาบและเตาหลอมวิญญาณลึกซึ้งโดยใช้ความลับการกลั่นสมบัติดาราสวรรค์และความลับการก่อรูปบูชาอสูรปฐพีทีละอันจากนั้นเขาก็จะใช้ความลับในการเพิ่มสมบัติสากลทุกครั้งหลังจากวนซ้ำแบบนี้ขั้นรากฐานของเขาเริ่มคงที่อย่างรวดเร็วและพลังวิญญาณของเขาก็เริ่มเพิ่มขึ้นอย่างเป็นระเบียบโดยตั้งใจที่จะโจมตีคอขวดของชั้นที่สองของขั้นรากฐาน วันที่สองหลังจากก่อตั้งลานยางดูร้ายแห่งที่สองเกายูได้เข้าร่วมการประชุมของเวทีจีดันหรือผู้เชี่ยวชาญระดับสูงหลังจากกลับมาเมื่อเห็นหยางเชนเธอพูดโดยตรง ลานที่สองนี้มีผู้คนจำนวนมากปรารถนาและท่านเจ้าสำนักที่อนุญาตให้คุณเข้าไปในศาลาลับก็ถูกตั้งคำถามเช่นกัน ลานอย่างอันดุร้ายแห่งที่สองได้ก่อให้เกิดข้อพิพาทครั้งใหญ่ภายในวังอย่างบริสุทธิ์อย่างแน่นอนหากพอบดีใหม่ที่เปรียบได้กับดีใหม่ของเส้นชีพจรวิญญาณหลักของวังอย่างบริสุทธิ์มันจะเป็นเรื่องสำคัญในทุกนิกายและดีใหม่ประเภทนี้ถูกครอบครองโดยผู้ฝึกฝนระดับจีดันและผู้เชี่ยวชาญระดับรากฐานบางคนอย่างน่าประหลาดใจแม้กระทั่งให้ผลประโยชน์กับคนรับใช้ของพวกเขาซึ่งไม่ได้อยู่ในระดับรากฐานด้วยซ้ำมันจะไม่ทำให้คนอิจฉาริษยาได้อย่างไร การประชุมใหญ่ของนิกายถูกเรียกอย่างแม่นยำเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้นอกเหนือจากผู้ที่อยู่ในการฝึกอบรมแบบปิดประตูและผู้ที่ออกไปผจญภัยแล้วผู้เชี่ยวชาญและผู้อาวุโสบนเวทีจีดันทั้งหมดอยู่ในห้องโถงของเพียวอย่างพาเลสเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยธรรมชาติแล้วประมุขวังได้ประกาศเป็นครั้งแรกกว่าหยางเฉินได้เสนอแก่นแท้วิญญาณหนึ่งแสนแห่งในห้าขั้นตอนโดยธรรมชาติแล้วราชสำนักไม่ได้ซ่อนรางวัลที่เขาสัญญาไว้ การปฏิบัติแบบนี้ไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมกับสาวกคนอื่นๆ ทันทีที่มีคนกระโดดออกมาต่อต้านมันเป็นคนที่มีสถานะสูงในนิกายหัวหน้าห้องโถงของห้องโถงพระจันทร์ส่องสว่างแม้ว่าเขาจะถูกตัดสินให้ไตร่ตรองถึงความผิดพลาดของเขาแต่ครั้งนี้เนื่องจากเป็นการประชุมสามัญของนิกายเขาจึงได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมเขารู้สึกว่าถูกบังคับให้ลุกขึ้นยืน หลังจากได้รับข่าวเกี่ยวกับลานสวนหยางอันดุร้ายที่สองเหนือสิ่งอื่นใดหลังจากพบว่ามีการค้นพบเส้นเลือดใหญ่ของดีใหม่ที่เปรียบได้กับเส้นเลือดใหญ่ของเพียวหยางพาเลสเลียงเชามิ่งก็ได้จัดทำแผนขึ้นแม้ว่าเขาจะอยู่อย่างสันโดษเขาก็ยังระดมพลังและเรียกประชุมสมัชชาใหญ่ของนิกาย เทือกเขามิกิ้งเป็นอาณาเขตของเพียวหยางพาเลสหากพบดีใหม่ก็ควรเป็นของเพียวหยางพาเลสทั้งหมดและไม่ควรถูกเด็กบางคนจับ เลียงเชามิ่งกล่าวโดยพูดอย่างหนักแน่นและด้วยน้ำเสียงที่ยุติธรรมเป็นตัวแทนของความคิดของสาวกกลุ่มใหญ่ที่ต่างก็อิจฉาทรัพยากรธรรมชาติแบบนั้นแต่ต้องการข้ออ้างที่สง่างาม ลานหยางอันดุร้ายแห่งที่สองยังคงไม่แยกจากวังหยางบริสุทธิ์โดยธรรมชาติมันยังคงอยู่ในวังหยางบริสุทธิ์ เห็นได้ชัดว่าผู้นำวังได้เข้าใจถึงปมของเรื่องแล้วดังนั้นเมื่อเผชิญกับคำถามของเลียงเชามิ่งเขาเพียงตอบอย่างเฉยเมยข้างหลังเขาคือผู้อาวุโสของเวทียูเอ็นอิงสองสามคนที่มักจะฝึกฝนอย่างใกล้ชิดแต่เลียงเชามิ่งปลุกเร้าโดยไม่ทราบสาเหตุในครั้งนี้ สำหรับเด็กสองสามคนที่ยึดมันได้ดีใหม่นี้ถูกค้นพบโดยพวกเขาแต่เดิมและฉันก็อนุมัติให้สร้างถ้ำอมตะที่ภูเขามิกิ้งซึ่งไม่ได้อยู่นอกเหนือธรรมเนียมปฏิบัติและไม่ได้ละเมิดกฎใดๆดังนั้นคุณจะพูดได้อย่างไรว่าพวกเขายึดมันอย่างแข็งขันยึดพื้นที่ที่ไม่น่าจะมีอะไรด้วยซ้ำ เกี่ยวกับคำถามของเลียงเชามิ่งราชสำนักปฏิเสธโดยไม่ได้ให้ความสำคัญมากนัก เป็นไปได้ไหมว่าฮอลมาสเตอร์เลียงต้องการถกถวยสิ่งของที่รุ่นน้องไม่กี่คนได้รับมา พวกเขาเป็นสาวกของเพียวหยางพาเลสดังนั้นพวกเขาจึงควรคิดถึงเพียวหยางพาเลสของฉันดีใหม่นี้ควรแบ่งปันระหว่างสาวกของเพียวหยางพาเลสและต้องไม่เป็นสมบัติของคนไม่กี่คน เลียงเชามิ่งยังไม่ได้เอาชนะผู้ไม้และพูดถึงประเด็นหลักโดยตรงในบรรดาผู้คนในปัจจุบันอย่างน้อยครึ่งหนึ่งมีความคิดเห็นเดียวกันกับเลียงเชามิ่งพวกเขาทั้งหมดคิดว่าจะพูดเรื่องนี้อย่างไรแต่เลียงเชามิ่งเป็นผู้นำดังนั้นพวกเขาจะสนับสนุนเขาโดยธรรมชาติ สาวกของเพียวหยางพาเลสต้องแบ่งปันสิ่งที่พวกเขาค้นพบกับนิกายนี่เป็นคำพูดที่ดีทีเดียว ผู้นำวังพยักหน้ามองไปที่ผู้อาวุโสของเวทียูเอ็นอิงสองสามคนเขาพูดอย่างกระตือรือร้น หยางเจินได้มอบแก่นแท้วิญญาณหนึ่งแสนให้กับตำหนักหยางบริสุทธิ์ของฉันแล้วนี่ถือได้ว่าเป็นการแบ่งปันกับนิกายแต่ฉันจำไม่ได้ว่าในสมัยนั้นเมื่อฮอลมาสเตอร์เลียงออกมาจาก Immortal Falling Well ได้อย่างไรคุณแบ่งปันสาระสำคัญวิญญาณมากมายหรือไม่ คำถามนั้นทำให้ฮอลมาสเตอร์เลียงเดือดดาลด้วยความโกรธในสมัยนั้นเลียงเชามิ่งได้รับแก่นแท้วิญญาณมากกว่าหมื่นพร้อมกับสาวกของเขาพวกมันเป็นแก่นวิญญาณที่เขาได้รับจากการเสริมพลังเส้นเลือดวิญญาณของถ้ำอมตะของเขาเองเขาจะมอบชิ้นส่วนครึ่งหนึ่งให้กับนิกายได้อย่างไร เรากำลังพูดถึงเรื่องปัจจุบันผู้อาวุโสบนเวทียูเอ็นอิงคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลัง Palace Master กล่าวว่า สิ่งที่อยู่ในอดีตก็คืออดีตไปแล้วคำพูดของผู้อาวุโสลินถูกต้อง ผู้นำวังรับคำพูดของลินยุนเฟงทันทีเพื่อดำเนินการต่อ สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็คืออดีตไปแล้วหยางเฉินค้นพบดีใหม่เมื่อครึ่งเดือนก่อนเราจำเป็นต้องพูดถึงเรื่องนี้เป็นพิเศษอีกหรือไม่ ลินยุนเฟงหุบปากทันทีและไม่พูดอีกต่อไปเขาเป็นผู้อาวุโสระดับสูงแต่เขาก็ยังเป็นเพียงผู้อาวุโสและไม่ใช่ Palace Master คำพูดปัจจุบันของ Palace Master มีความโกรธอย่างชัดเจนอาจมีข้อพิพาทในการประชุมของผู้อาวุโสแต่ในการประชุมใหญ่ของนิกายเขาไม่สามารถแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างจากเจ้านายของวัง เดิมทีเลียงเชามิ่งเชื่อว่าผู้อาวุโสลินสามารถกู้คืนพื้นที่ที่หายไปให้เขาได้แต่เขาก็ทำตามคำพูดของ Palace Master ที่ทำให้เรื่องของหยางเชนกลายเป็นอดีตสิ่งนี้จะทำให้เลียงเชามิ่งพอใจได้อย่างไรเมื่อเห็นว่าลินยุนเฟงยอมแพ้แล้วเลียงเชามิ่งก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพูดด้วยตัวเอง ท่านผู้นำวังคุณจะพูดแบบนี้ไม่ได้แก่นวิญญาณเพียงไม่กี่ชิ้นจะไม่มีอิทธิพลต่อเพียวหยางพาเลสของฉันอย่างน้อยก็ไม่เท่ากับเส้นเลือดหลักเขาเป็นศิษย์ระดับรากฐานดังนั้นเขาจึงใช้เส้นชีพจรวิญญาณอย่างสิ้นเปลืองผู้ที่ต้องการใช้มากกว่านี้จะต้องใช้มัน เอ ไอ ผู้นำวังสูดหายใจเข้าเบาๆเขาไม่พอใจกับพฤติกรรมของเลียงเชามิงเลยบุคคลในเพียวหยางพาเลสที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับ Greatest Heaven Sect คือเลียงเชามิงบางทีจูเฮงอาจทำให้หยางเชนได้รับผลประโยชน์จากเลียงเชามิงในตอนแรกแต่ก็ไม่มีข้อพิสูจน์และราชสำนักไม่ต้องการจะต่อต้านเขาแต่เขากลับทำเกินเลยมากขึ้นเรื่อยๆเขาเป็น Hall Master และผู้เชี่ยวชาญด้านเวทีจีดันแต่เขาเริ่มทำให้สิ่งที่ยากสำหรับรุ่นน้องเขาเป็นคนที่ผิดหวังในทุกด้านจริงๆเกายูยังมีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมการประชุมสมัชชาใหญ่ของนิกายแต่เธอไม่มีอำนาจที่จะพูดเมื่อมองไปที่เลียงเชามิงที่เล็งไปที่หยางเชนเธออดไม่ได้ที่จะปฏิเสธตามบุคลิกของเธอ แต่ไม่ให้โอกาสเกายูพูดราชสำนักจึงถามว่าถ้าเราใช้เหตุผลแบบนี้เมื่อสามเดือนก่อน Hall Master เลียงได้รับดาบบินคุณภาพสูงคุณเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญด่านจีดันคนหนึ่งที่ใช้มันมันสูญเปล่ากับคุณอย่างแน่นอนในนิกายมีไม่กี่เวทียูเอ็นอิงผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีดาบบินที่ดี Hall Master เลียงคุณไม่ควรถละมันให้กับคนที่ต้องการมันมากกว่านี้เหรอพูดถึงความอาวุโสคุณเป็นอาของนายของหยางเฉินคุณควรทำตัวอย่างให้รุ่นน้องของคุณไม่ใช่เหรอ สิ่งเดียวกันที่เกิดขึ้นกับผู้อื่นนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับที่เกิดขึ้นกับตนเองเลียงเชามิ่งเพิ่งได้รับดาบบินระดับสูงซึ่งเป็นระดับที่สูงกว่าดาบบินอื่นๆที่เขาเคยใช้เขากำลังจะปรับแต่งมันให้สมบูรณ์โดยใช้โอกาสสิบปีในการแยกตัวออกมาขัดเกลามันอย่างละเอียดดังนั้นเขาจะยอมมอบมันให้อย่างเชื่อฟังได้อย่างไร โดยไม่ต้องรอให้เลียงเชามิ่งคิดหาคำตอบที่เหมาะสมผู้นำวังประกาศการตัดสินใจอีกครั้ง เมื่อทุกคนเต็มใจที่จะจัดการกับมันแบบนี้มันจะดีกว่าถ้าเราทดสอบมันก่อนกับลูมินัสมูนฮอลในอนาคตหากสาวกของลูมินัสมูนฮอลมีการเก็บเกี่ยวใดๆพวกเขาทั้งหมดจะถูกโอนไปยังนิกายและจะจัดสรรโดยนิกายพวกเขาจะต้องไม่ถูกซ่อนไว้อย่างลับๆเราจะทดสอบเป็นเวลาสิบปีและดูผลลัพธ์หากสาวกของลูมินัสมูนฮอลทำงานเป็นหนึ่งเดียวและสนับสนุนอย่างสุดใจแอลมันสามารถทำให้นิกายเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นทุกวันหลังจากสิบปีเราจะเรียกประชุมสมัชชาอีกครั้งและทำให้สิ่งนี้เป็นกฎของทั้งหมดตำหนักอย่างบริสุทธิ์ อ่านบทล่าสุดที่วูเกียวเวิลด์ไซต์เท่านั้นเมื่อคำพูดเหล่านี้ออกมาโดยไม่รอให้ใครมาตัดสินด้วยการโหวตสำนักพระราชวังจึงตั้งเงื่อนไขอีกประการหนึ่ง และผู้ที่เห็นด้วยกับก็สามารถเข้าร่วมได้เช่นกันตราบใดที่ผลลัพธ์ยังโดดเด่นการเปลี่ยนแปลงกฎของนิกายจะไม่เป็นปัญหามากนัก หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็หันไปหาผู้เฒ่ายูเอนี่อิงโดยตรงและถามอย่างยิ้มแย้มผู้อาวุโสแล้วเป็นอย่างไรบ้างคนโง่เท่านั้นที่จะยอมรับเงื่อนไขแบบนี้ทุกคนรู้ว่าการต่อสู้แย่งชิงสิ่งของของผู้อื่นเป็นเรื่องง่ายแต่การหยิบยื่นสิ่งของของตนเองนั้นเป็นงานที่ยากอย่างยิ่งใครจะยอมมอบสิ่งของที่เขาได้รับจากการต่อสู้ให้กับนิกายและหลังจากนั้นก็อนุญาตให้นิกายแจกจ่ายมันใครจะเป็นคนโง่เช่นนี้